แต่ในคลิปนี้นี่ผมว่าจะไป Nether นะครับเออก่อนหน้านี้จริงๆผมก็ไปแล้วแหละนะครับ แต่ว่าตายครับผมชุดเกราะมันได้ enchant รอบนี้ผม enchant ชุดเกราะไปน่าจะเกือบพร้อมแล้วเนี่ย protection unbreaking mending เนี่ยก่อนหน้านี้คือไปแล้วไม่ได้ enchant ชุดเกราะนะครับโอ้โหตายอย่างง่ายเลย แล้วก็ใส่รองเท้าทองมาด้วยนะครับเดี๋ยวกลับไปเอาหินก่อนนะครับแล้วผมทำชุดเออที่ขุดหินก่อนสักสักหน่อยแล้วกันเออประตูนี้อ้าวประตู Nether ผมมันโผล่ตรงเนี้ยมันโผล่อีกฝั่งนึงอ่ะมันก่อนหน้านี้ก็ยัง warp ได้ปกตินะผมได้ขุดหินไว้อยู่นะผมว่าว่าผมขุดนี่ไงผมกำลังทำไอ้นี่อยู่ทำบ้านอันใหม่ให้ เอ บี ซี นะครับตรงนี้ผมจะทำให้เป็นที่ขายของครับตรงนี้จะทำเป็นบ้านนะครับก็เลยผมใช้นี่นะผมใช้ bamboo ในการสร้างผมก็ได้ปลูกไว้อย่างเยอะเลยนะครับ <laughs> ใช้ในการสร้างนะครับมันแบบมันใช้เยอะกว่าจะได้แต่ละบล็อกได้ใช้เยอะมากนะครับประเด็นคือประตูมันมันตั้งไม่ตรงฮะประตูมันวางมามันวางไม่ตรงฮะมันก็เลยออกไปแล้วมันก็เลยขยับเดี๋ยวคงต้องย้ายประตูอะขุดหมดดีไหมเนี่ยผมว่าเอาขุดหมดก็ได้อะมาถึงแล้ววางไปเลยเล็กการเอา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 วางไปแล้ววางไปแล้วนี่ไงนี่ไงเราหวังว่ามันจะต้องแบบว่าไปโผล่ที่บ้านนะถ้าไม่โผล่ที่บ้านนี่คือผมว่ามันมันตวงติงแล้วนะมันตวงติงแล้วโอเคเดี๋ยวเราเข้าไปดูมันจะต้องไปโผล่ที่บ้านผมว่าถ้าไม่โผล่ที่บ้านนี่คือร้อยนะโอเคได้แล้วนะครับกลับมาเป็นปกติแล้วตัวมัน พุ่งไป ไอทะเลทรายเฉยเลยนะแต่เราจะไปตามหา fortress กันนะโอเคนี่คือ fortress จริงๆผมได้พิกัดมาแล้วนะครับแต่ว่ายังไม่ได้สำรวจนะฮะต้องขุดไปก่อนพิกัดที่เราจะไปก็ประมาณสามร้อยนั่นนะโคตรไกลเลยนะครับสามร้อยแล้วก็สักร้อยร้อยเท่าไหร่วะจำไม่ได้ มันหลักร้อยแล้วก็สามร้อยนะครับ ไกลพอสมควรเลยนะเห็นว่าเวอร์ชันใหม่ๆนี่คือปั๊มเวลอย่างง่ายอ่ะ เดี๋ยวผมต้องลองซะละนะครับ อ๋อ โอ้โหลาวาโอเคเดี๋ยวเราจะลงไปสำรวจกันนะครับทุกคนผมไม่รู้ว่าจะเจออะไรด้านล่างนะอันนี้ไปอมบาซอนะครับ โห particle ฟุ้งเลย Wither Skeleton เอ่อผมว่าผมต้องเข้าไปข้างในก่อน ที่มันจะเดมันเห็นแล้ว มันเห็นแล้ว Wither Skeleton อย่าให้มันตีเด็ดขาดนะเพราะว่าเราจะติด Wither โอเค มาแล้วก็ทำการ วางบล็อกอุข้างบนไว้นะไม่ให้ Wither Skeleton มันเข้ามาได้นะครับ เออ โอ้ย โอ้ย skeleton มัน ยิงอะไรนะหนานี่เฮ้ยเอาไป แล้วก็อุดข้างบนนะครับนี่คือ นี่มันจะเดินเข้ามาไม่ได้นะครับไอ้ตัวนี้คือมัน เถื่อนมากเลยนะมันติด Wither นี่คือมันไม่เหมือนกับติดพิษนะครับ ติดพิษมันจะเหลือให้เราครึ่งหัวใจนะแต่ Wither นี่คือไม่เหลือนะครับ หัวใจหมดคือตายโอ้หัวใจหมดคือตายเลยนะ โอ้ย ยิงอะไรนักหนาเฮ้ยไอ้นี่นี่ตรงนี้มี diamond อยู่สองเม็ดนะครับก็ดีเหมือนกันถือว่าคุ้มอยู่นะที่เรามาแล้วเจอ diamond เนี่ยอันนี้คือแทงไฟที่ต้องการนะครับเนี่ยไอตัวเนี้ยไอตัวมันหมุนเนี่ยเชี่ยมันเอามือมาตีได้เลยด้วยวะมีโอกาสที่จะ drop หัวนะครับเอาไปทำ Wither boss นะครับเอาไปสร้าง Wither boss ถ้า enchant smite มาคือมันจะตีพวก undead แรงอ๋อ มาได้ไงวะเนี่ย เอาเอาเอาได้มาแล้วอันนึงนะครับแท่งไฟมันแรงด้วยนะประเด็นลาวาไหลลงมาทำไมก็ไม่รู้ ข้างล่างนี่มี โอ้ Nether wart อยู่ข้างล่าง ตรงนี้น่าจะไหม้หมดแล้ว โอเคไหม้หมด เอ้ยเดี๋ยวตรงนี้อยู่นึกว่าแบบมันจะไหม้ทั้งหมดนี่คือเรียบร้อยเลยนะอืมถ้ามี looting นะผมว่าน่าจะได้เยอะกว่านี้อยู่ แต่ไม่มี looting อะ spawner blaze อะผมหาไม่เจอเลย โอ้ Wither เต็มเลยเนี่ย ผมยังสำรวจไม่หมดนะครับเนี่ย มันเหลืออีกตั้งหลายที่สำรวจยังไม่หมดนะฮะ เดี๋ยวค่อยมาใหม่แล้วกันนะครับ โอเคมาครับผมมาเดินมาถึงประตู Nether แล้วนะครับ แล้วก็ได้แร่มาเยอะมากๆนะครับ <laughs> แวะไปเรื่อยได้แร่มาอย่างเยอะเลยนะครับผมจะเอา soul sand กับ Nether wart กลับไปปลูกที่บ้านนะครับ Blaze rod เป็นแท่งไฟเอาไว้ปรุงยาเอาไว้ครับที่ปรุงยานะครับ แล้วก็ Nether wart นะครับสิ่งที่สำคัญที่สุดนะครับการปรุงยานะครับขาดสิ่งนี้ไปคือปรุงยาไม่ได้นะครับ ผมว่าผมได้ค่อนข้างที่จะน้อยนะ เพราะว่าดาบผมไม่มี looting อะถ้ามี looting น่าจะได้เยอะกว่านี้นะครับ ตีมอนแล้วมัน drop ไม่ค่อยเยอะนะครับ เพราะว่าเราไม่ได้ใช้ looting นะฮะเออผมมีแค่ห้าอันนี่หว่าอ่าแค่ห้าอัน <laughs> นึกว่ามีเยอะกว่านี้ไปโถเอ้ยปลูกไว้ก่อนแล้วกันนะครับแล้วค่อยมาไอ้นี่โอเค ผมว่าสำหรับคลิปนี้เอาไว้เท่านี้กันนะครับ เดี๋ยวผมต้องไปทำบ้านให้ เอ็น พี ซี ต่อนะครับ จะย้ายบ้านใหม่นะครับผม ก็ต้องแบบไปทำพวกฟาร์มอะไรนะต่างๆนะครับนี่ฟาร์มยังไม่ทันทำเลยนะไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ